ทำงาน กันหนักมาก มีงาน ฝ่ายยุทธศาสตร์เรามีงาน สี่สามด้าน เรื่องป้องเรื่องปราบปราม เรามีผลงาน จริงไม่ใช่หรอกครับมันจับได้มาสองปีเขาบินแล้วแกะมาสองปีนะ ไม่ใช่ว่าเขาบินจะโทรศัพท์ไปไม่ใช่เราแกะเอา แม่ ราชันเลยเสียหาย เขียนมารายงานผมใหญ่เลยมันไม่ใช่